เราลองต้องลองสดๆนะครับ เดี๋ยวเราไลฟ์สด ให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับต่อเนื่องนะครับตอนนี้ สำหรับโปรโมชั่นนะฮะ City สองพันยี่สิบ หรือ City Hatchback นะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ ท่อ AZC นะครับบวกกับจูนรีแฟตกล่องเต็มระบบนะฮะ จาก หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ แหมลูกค้าเราอีกคันหนึ่งฮะนี่สีขาวก็ลูกค้าเราฮะนี่เพิ่งออกจากร้านเราไปเหมือนกันนะครับเมื่อกี้นี้ City สองพันยี่สิบ สีขาวเมื่อกี้นี้อันนั้นมาจองโปรทำสีนะครับเทาโซนิกนะฮะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองคันนี้สดๆนะครับไม่มี fake ไม่มี make นะฮะ กับ City สองพันยี่สิบ กับโปรโมชั่นนะครับรีแฟตเต็มระบบ นะครับรีแฟต อี ซี ยู Tuning บวกท่อพักไป แชสซี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเราลดเหลือ เก้าพันเก้าร้อย นะครับช่วงนี้แล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกนะครับในกลุ่มของ City นะครับในกลุ่มของ City ตัวใหม่เนี่ยรู้สึกผมจะมีโปรให้อยู่อีกสิบห้าคันนะครับเมื่อเช้ามีจองมาสามคันเหลืออีกสิบสองคันนะครับที่เป็นราคาโปรถูกกว่านี้นะครับแต่ต้องเป็นสมาชิกในกลุ่มนะฮะลองไปดูแล้วกันว่ากลุ่มไหนนะครับ ส่วนคันนี้เดี๋ยวลองให้ดูสดๆว่า stage หนึ่งนะครับจูนแบบถนนน้ำมัน อี ยี่สิบ ไม่ได้เค้นมากนะครับไม่ได้เค้นมาก จะวิ่งแบบไหนไปดูกันสดๆกับรถที่แบบว่าของครบนะฮะคันนี้ ท่อ AZC นะครับ ตัวนี้นะครับที่เราจัดโปร เก้าพันเก้าร้อย นะฮะ พร้อมจูนนะครับ พร้อมจูนนะครับ โอ้รู้สึกรถจะเป็นตัว อาร์ เอส ด้วยตัวหนักด้วย นะครับ เดี๋ยวไปลองกันสดๆเหมือนเดิมนะครับ City ผมบอกเลยนะครับการ test รถลองรถหลังจูนหรือทำอะไรก็ตามที่เป็นไลฟ์สด ผมคนแรกในประเทศไทยนะครับ ที่กล้าพิสูจน์ให้เห็นกันแบบนี้คนแรกของประเทศไทยนะครับ นะครับ ไม่มีอะไรเรียวกว่านี้แล้วนะครับไม่มีอะไรชัดเจนกว่านี้แล้ว นะครับ สำหรับลูกค้ามือใหม่ทั้งหลายมือเก่าเราไม่ได้แคร์นะครับ พวกเก๋าๆเก่งๆมันรู้เยอะอยู่แล้วไม่เป็นไร ถ้ามั่นใจก็มาหาผม แต่สำหรับคนที่คิดว่า ตัวเองนะครับยังอยากจะหาอู่ที่ไว้ใจได้ ของจริงชัดเจนจำ โฟร์ เค นะครับก็มาที่ผมนะครับ ทุกอย่างที่ผม test ผมลองให้แบบชัดเจนแล้วคุณไปเทียบดูกับรถเดิมๆนะครับ ว่ารถเดิมๆเนี่ยวิ่งอย่างไร แล้วหลังทำกับสูตรผมเนี่ยไม่ต้องทำเยอะอย่างคันนี้มีเพียงแค่หม้อพักปลาย AZC นะครับท่อ AZC Muffler ที่ที่ผมการันตีอยู่แล้วว่าใช้ดีบอกต่อวิ่งห่วยลงคืนเงินนะครับเป็นสิ่งที่ผม ผมบอกทุกท่านอยู่แล้วการันตีมาแปดปีแล้วนะครับคำพูดนี้ไม่ต้องสนว่าสูตรอะไร ราคาไม่แพง ใช้ดีบอกต่อวิ่งห่วยลงคืนเงินนะครับนะครับ เดี๋ยวนี้มาชมกับ stage หนึ่งน้ำมัน อี ยี่สิบ จูนไม่เค้นเน้นใช้งานนะครับ reflash มาได้ทุกวันนะครับวันต่อวันนัดได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูว่า คันนี้ step แบบนี้ ท่อ AZC นะครับใครที่ใส่ไปแล้วก็สามารถมารับโปรโมชั่น reflash ได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยทำอะไรเลยรับรถแล้วตรงดิ่งมาเลยนะครับ AZC ดอนเมืองสงประภานะครับเข้ามาเลยขึ้นทางด่วนลงทางด่วนเลี้ยวขวาถึงร้านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเทียบกับรถเดิมนะครับคันนี้ ว่าพักปลายหนึ่งใบ reflash เต็มระบบราคาโปรโมชั่นนะครับลองดูไปสดๆอีกหนึ่งคันวันนี้เดี๋ยวขอปิด off ก่อนนะครับ นะครับแล้วก็เปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะฮะ ออกตัวเกียร์ S นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมโฮคันเร่งนิดนึง ลองจับเวลาดูจากที่ผมบอกนะครับ นะครับ ไป จูนไม่เค้นเน้นใช้งานนะครับคันนี้ โอ้ยอะไรสั่นอืม น้ำมัน อี ยี่นะครับ โอ้ยติดรถติดรถแล้ว ติดรถแล้ว มีรถนะครับเราก็จะไม่ประมาทนะครับ อาศัยฟังเสียงท่อไปด้วยทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ นะครับ ฟังเสียงท่อไปด้วยทีเดียวเลย นะครับ อันนี้คือท่อพักปลาย AZC นะครับ ดูทันไหมเมื่อกี้ออกตัว คันนี้จูนแบบไม่บูทเยอะนะครับบูทไม่เยอะ แล้วก็ ไฟองศาไฟไม่ได้แก่มากนะครับสเต็ปบ้านๆใช้งานทุกวัน นะครับ โอ้โหดูเร่งแซงดูเร่งแซง โอ้ยติดรถ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดู ตอนนี้ฟังเสียงท่อไปก่อนนะฟังเสียงท่อไปก่อน สักครู่ ฟังเสียงท่อไปก่อน นะครับ ตอนนี้เรา <laughs> ใจเย็นๆแป๊บหนึ่งนะฮะ ฟังเสียงท่อไปสักครู่สักครู่นะครับสักครู่ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย user นะครับ นะครับก็ รถคันนี้นะครับ รถที่เคยจูน step แรกมาแล้วนะครับอยากจะมาเปลี่ยน step นะครับ ผมคิด สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับที่จูน step แรกมาแล้วอยากเปลี่ยน step นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับส่วน ลูกค้าใหม่นะครับที่เป็นรถใหม่ตอนนี้นะฮะที่ยังไม่เคยจูนเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทพร้อมถ้อยเสีย นะครับ ผมมีโปรอยู่ เก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ อุดหนุนนะครับ กลุ่ม City Turbo นะฮะ นะครับก็มีส่วนลดให้อีกสำหรับ เพื่อนๆในกลุ่มสมาชิกนะฮะ ลองเข้าไปดูนะครับในกลุ่มรู้สึกจะมีลงไว้ผมมีราคาพิเศษเพิ่มเติมให้อีก นะครับรีบจองกันเข้ามานะครับส่วนคันนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะออกตัวให้ดูใหม่นะครับกับ City Turbo หม้อพักไป แซด ซี reflash เต็มระบบ stage หนึ่งนะครับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ นะครับสเต็ปถนนนะสำหรับสเต็ปแข่งขันอยากจะให้จูนเค้นสำหรับไปซิ่งไปแข่ง สามารถเพิ่มเติมสเต็ปได้ที่หน้าสนามนะครับเรามีโปรแกรมพิเศษสำหรับ คนที่คนที่แบบว่า จะไปเอาเวลาในสนามก็มีให้อีกนะครับเพิ่มเติมให้อีกนะครับ สามสองศูนย์ ไอ ขนมหวานมากครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ไลน์ แอดนะครับ ไม่แรงขึ้นแบบชัดเจนไม่เอาเงินนะฮะไม่เอาเงินนะครับสำหรับ บี เอ็ม บี เอ็ม Benz Audi Porsche นะครับ Lamborghini นะครับผมทำได้หมดนะครับ tuner ผมมีหลายท่านนะครับทำได้หมดทุกเวทนะครับที่นี่ ทำได้ทุกรุ่นนะครับ นะครับ reflash กับ remap ต่างกันหรือไม่ครับ ผมเรียก reflash ผมเรียก reflash อี ซี ยู นะครับที่ผมไม่เรียก remap เพราะคำว่า remap เนี่ยคนทำเนี่ยมันมีหลายคน แล้วก็มีหลายฝีมือมีหลายราคามีหลายคุณภาพ ถ้าผมไปเรียกแบบเหมือนเหมือนกันเนี่ย คนก็จะเข้าใจผิด ว่าฝีมือที่นี่อาจจะเหมือนกับอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม นะครับแต่ผมจะเรียกแบบนี้คนจะได้เข้าใจว่าชื่อแบบเนี้ย คือ AZC นะครับ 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 อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ สักครู่ นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ ล้อสตัดมีโปรอยู่แล้วตอนนี้ City ตัวใหม่เนี่ยผมบอกเลย จัดเล้าๆทุกอย่างที่นี่ One Stop Service ครับ ที่นี่ One Stop Service มีทุกอย่างนะครับ อ่ะลองดูนะครับรถสเต็ป ถนนวิ่งแบบไหน ลองดูนะครับ นะครับ Fortuner ได้หมดนะครับ ไป โอเคไหมฮะ สองยี่กว่าแล้วนะครับ ท่อเกรดกลางคืออะไรวะ ไม่เข้าใจครับ พอไหม เอาอีกไหม ไม่ต้องแล้วเนาะ นะครับอันนี้คือน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับจูนไม่เค้นนะครับ จูนไม่เค้นนะครับ สเต็ปถนนธรรมดานะฮะ โอเคนะครับใครสนใจก็นัดเข้ามานะครับช่วงนี้ ราคาโปรนะฮะ บริการให้ทุกท่านได้ทดสอบทดลองดูนะครับว่า งานที่นี่นะครับ tuner ของผมนะครับ นะครับ ไม่ได้ใช้ tuner ซ้ำกับใครนะครับ นะครับใครที่เขา โอ้โหไปทุกอู่อันนั้นไม่ใช่ผมนะ นะครับผมไม่ได้ใช้ tuner คนเดียวกับที่อื่นนะครับโปรดเข้าใจให้ถูกด้วยมีข่าวหลุดออกมาว่าโอ้ยน้าแจ่มมาใช้ tuner เหมือนกับอู่นั้นอู่นี้ที่ว่าไม่ไม่ใช่นะครับ ผมทำรถมักจะไม่ใช้แนวทางที่ซ้ำกับใครนะครับ โอเคนะครับยังไงก็คุยมันอะไรแอดพิมพ์ at AZC Original นะครับรถทุกรุ่นรีได้หมดครับผมรับงานทุกรุ่นครับนะครับนัดเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ